แฉเกมสกปรก เจ้าสัว บิ๊กทหาร จับมือผลประโยชน์ เปิดด่านฮุนเซน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคุกรุ่นไม่หยุด แต่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวที่ประชาชนเห็นไม่ใช่เพียงปัญหาการปักปันเขตแดน หรือการเจรจาบนกับนักการเมือง เจ้าสัว ทุนใหญ่ และบิ๊กทหารบางกลุ่ม ที่พร้อมจับมือกับเขมรเพื่อแลกผลตอบแทน แม้ต้องเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีชาติไทยก็ตาม เบื้องหลัง จี บี ซี เกมผลประโยชน์ไม่ใช่สันติภาพ แม้รัฐบาลจะพยายามอธิบายว่าการเจรจาที่เกาะกงอยู่ภายใต้รัฐบาลรักษาที่หลุดออกมา กลับชี้ว่ามีแรงกดดันจากฝ่ายการเมือง โดยเฉพาะแกนนำพรรคใหญ่ที่ผลักดันให้เร่งเปิดด่าน เพื่อคลายความเดือดร้อนด้านการค้า ทั้งที่ในความจริงเขมรยังไม่ยอมถอนกำลัง ไม่หยุดเสริมอาวุธ และยังฝังทุ่นระเบิดเพิ่มในแนวชายแดน รายงานของหน่วยข่าวไทยยืนยันว่า หลังการประชุมไม่ต่างอะไรกับการเย้ยหยันข้อตกลงที่เพิ่งเซ็น แต่กลับมีผู้นำไทยบางคนกล้าออกมาโกหกสังคมว่า ทุกอย่างราบรื่นเขมรพร้อมให้ความร่วมมือ เกมเจ้าสัวเมื่อธุรกิจใหญ่สำคัญกว่าชาติ ฝั่งทุนใหญ่ที่มีธุรกิจในกัมพูชา โดยเฉพาะพลังงานและบ่อนคาสิโนกำลังเสียเร็ว ไม่ใช่เพราะห่วงคนไทยหรือสันติภาพ แต่เพื่อปกป้องเม็ดเงินของตนเอง ธุรกิจยักษ์ที่โยงกับผู้ถือหุ้นปตท และกลุ่มอักว่ากำไรเขมรสำคัญกว่าความมั่นคงไทยหรือไม่ เสียงวิจารณ์ในสังคมระบุชัดว่าเจ้าสัวชาติอยู่ในหัว มีเพียงความกลัวขาดทุนและความโลภที่ผลักดันให้ยอมโอบอุ้มเผด็จการเพื่อนบ้าน แม้ต้องแลกกับเลือดของทหารแนวหน้าไทยก็ตาม บิ๊กทหารสายพาณิชย์ร่วมดีลรับ ไม่เพียงนักการเมืองและเจ้าสัว แต่ยังมีบิ๊กทหารบางกลุ่มถูกพาดพิงว่ามีส่วนร่วมในดีลเปิดด่าน